สวัสดีครับแมววางโอนทุกคนทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับผมเจเดียนายโอเซาะกราวบุรีรัมย์เช่นเคยนะครับวันนี้มาหาศิษย์พี่นะครับถึงศิษย์พี่ใหญ่นะครับผมก็ตอนนี้ศิษย์พี่เขาเลิกงานแล้วผมก็เลยแวะมาหาท่านหน่อยนะครับเพื่อที่จะมาเอาหอยเชอรี่นี่หอยเชอรี่อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่หอยเชอรี่หอยเชอรี่เด้อหอยเชอรี่ <laughs> นะครับผมนี่ วันนี้นะครับแวะมาเอาหอยเชอรี่กับพี่แกนะครับก่อนอื่นผมจะพาแมววางโอนนะตัวมือ ชุดแผงโซลาร์เซลล์ที่ชาร์จไฟใช้ในการเลี้ยงหอยเชอรี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำกันยังไงไปกันเลยครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับแมวบอโอนทุกคนทุกท่านตอนนี้เราอยู่กับบ้านของอาจารย์ป้อมนะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านไปอยู่ไหนนะ <laughs> เขาไปเอบทำอะไรหนูเยอะคนอะไรไปนั่งอยู่ในท่อนะครับผมทำอะไรครับพี่ป้อม
ล้างหอย
สวัสดีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คนอื่นเขาเลี้ยงเลี้ยงเด็กเลี้ยงอะไรคุณมาเลี้ยงอะไรทหอยเลี้ยงทำไมหอย
เลี้ยงหอย เลี้ยงหอยดีกว่า
เลี้ยงหอยดีกว่า
ใช่ หอยให้เงิน
<laughs> หอยอย่างอื่นไม่ให้เงิน
เฮ้ยกินเงิน
หอยอย่างอื่นเสียเงิน <laughs> เอออันนี้โลเท่าไหร่
หอยนั้นแพงราคาพันห้า อ่าถ้าขายเป็นกิโลกิโลละเจ็ดร้อยถึงพันห้า
กิโลละเจ็ดร้อยอ๋ออันนี้เป็นหอยพันธุ์อะไรครับพี่นี่
ถึงพันห้า เอ่อตัวที่ตรงนี้จะเป็นเชอรี่สีทอง
เชอรี่สีทอง
ใช่ เพราะว่าเนื้อเขาจะออกเหลือง
อ๋อ
อ๋อจับตัวไหนก็เหลืองไปหมด <laughs> นะฮะ
อ๋อนี่อ๋อนี่ครับผม
จะออกเหลือง
โอเค
ซึ่งจะต่างจากเชอรี่ที่จะ เอ่อที่เราเห็นตามทุ่งนา
อ๋อจะเป็นสีดำ
ไอ้นั่นคือ นั่นเป็นเนื้อสีดำ
อ๋อครับผม
ซึ่งราคาตรงนั้นมันก็จะขายกิโลละ หกสิบบาท
อ๋อถึง
ถึงร้อยเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ตัวนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ขายเป็นกิโล
อ๋อ
เขาจะขายเป็นตัว
<laughs> ตัวเท่าไหร่เอาทำจริง
อ่ะ
เอา
แต่ละตัวมีราคาของมัน
อ่ะ เอาโอเคเอาประมาณไหนอ่ะเอาให้ดูหน่อยเอาเริ่มแต่ตัวเล็กที่สุดเอา
เดี๋ยว อันนี้ตัวขนาดเหรียญบาท
เหรียญบาทประมาณเท่าไหร่นี่
อ่ะบางเจ้านะครับ ผมไม่ fix ของของผม แต่บางเจ้า จะอยู่ราคาตัวละห้าบาท
ตัวละห้าบาทเลยนะ
อ่า
หอยแค่นี้ห้าบาท
ห้าบาท
ถ้ากินนี่ยังไม่ได้คำหนึ่งเลยนี่
อืมไม่ไม่ต้องกิน
เอาไม่ต้องกิน
เพราะว่าถ้ารวมเป็นกิโลมันจะตกกี่บาทล่ะครับ
อ๋อโอเคครับผม ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาดเหรียญห้า
ขนาดเหรียญห้า
ไม่ต้องถามราคาสิบบาท
สิบบาทโอเค <laughs> ตามตามขนาดนะ
อันนี้ตามตามพื้นที่นะ
อ๋อครับ
บางที่พื้นที่แพงกว่านั้น
ใช่
อ่าตัวขนาดเหรียญสิบ
ไหนล่ะนี่ใช่
ตัวขนาดเหรียญสิบ
อ๋อ
นะครับ ขนาดเหรียญสิบ อ่าจะอยู่ตัวละสิบห้า
อืม
ถึงยี่สิบบาทหรือแพงกว่านั้น
ครับผม ใช่
ส่วนตัวพ่อแม่พันธุ์ไหนตัวพ่อแม่พันธุ์
มีไหมมีไหมมีไหมตัวพ่อแม่พันธุ์
อันนี้แม่พันธุ์
แม่พันธุ์
นี่แม่พันธุ์
เราดูยังไงถึงจะรู้ว่าแม่พันธุ์
เดี๋ยวไอ้น้ำไรตอนสุดท้าย
อ๋อ
<laughs> อันนี้พ่อ อืม เดี๋ยวหาพ่อพันธุ์ก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวหาพ่อพันธุ์กันครับผมพอดีแม่เยอะเหลือเกิน <laughs> พ่อพันธุ์นี้เราดูจากตรงไหนถึงจะรู้ว่าเป็นพ่อพันธุ์ไหม
อ่ะ แม่เยอะ อ่านี่พ่อพันธุ์ เอาราคาก่อนราคาพ่อแม่พันธุ์
อาราคา
อันนี้มันไซส์กลาง
คู่เท่าไหร่นี่ ไซส์กลาง
คือหอยสาว
หอยสาว
ครับเขาจะขายอยู่คู่ละหกสิบบาท
หกสิบบาทคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
อ๋อตายแล้ว
อ่าหกสิบบาท แต่ถ้ามันจะใหญ่กว่านี้หน่อย
ครับ
ก็คือก็อยู่คู่ละแปดสิบถึงหนึ่งร้อย
อ๋อก็ก็คือมีราคาอยู่
มีราคาอยู่
โอ้โห
นะครับมันก็มีราคาตลาดรับซื้อกิโลเหมือนกันจะอยู่จังหวัดน่าจะอยู่อุดร
อ๋อ
กิโลละห้าร้อยบาท
กิโลละห้าร้อย
แกะเนื้อ
อ๋อโอเคครับใครอยากกินก็ของแพงครับผมนึกว่าหอยไม่มีราคาหอยนี่มีราคาเหมือนกันเนี่ย
ของแพง บ้านเราอำเภอกระสังหายากแทบจะไม่มีเลย
ครับผม ใช่ใช่พี่ใช่
หายาก
โอเคนะครับผม
ส่วนที่เมื่อกี้คาไว้เนาะ
ขาไว้ครับ
ดูเพศ
ดูเพศอ่ะดูยังไงทีนี้
ดูเพศของหอย
ใช่
อ่ะลักษณะของหอยเชอรี่
โอเค
เราจะดูหอยเชอรี่เป็นยังไงดูที่ลักยิ้ม
โอเคครับ
หอยเชอรี่จะมีลักยิ้ม ตรงนี้ เขาเรียกว่าหอยเชอรี่
อ๋อ โอเค
อ่าตรงนี้เราไม่มีหอยโข่งเนาะ
โอเค
เราไม่มีหอยโข่งหอยโข่งเขาจะสนิทไม่มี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 ลักยิ้มตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราจะดูยังไงเป็นเพศ อ่า
อันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันหอย
นี่ ให้ทายก่อนอันไหนเพศผู้อันไหนเพศเมีย
จากแล้วไม่ทายแล้วผมถ่ายไปเสียฟอร์ม <laughs> ขอไม่ถ่ายดีกว่า
เพศผู้นะครับดูที่หอยมือตรงนี้ถ้าเราลูบตรงนี้มันจะมีนูนน
อ๋อ ไหนล่ะ อ๋อ
นนนน
ใช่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 
ส่วนตรงนี้เพศเมียจับปุ๊บนูนไม่มี
นูนไม่มีครับมันเป็นแบบลื่นเลย
ใช่มันจะเป็นเหมือนกระทะ
แล้วก็เป็นพื้นเออ
แอ่งกระทะ นะครับ
อันนี้มันเป็นนูนเหมือนแบบ
ใช่มันจะมีบุ๋มบุ๋มอยู่ตรงนี้แหละที่เข้าใจผิดว่ามันก็บุ๋มเหมือนกันแต่ที่เขาสังเกตดูตรงนี้
เหลี่ยมๆเออ ใช่ อ๋อโอเคนี่ครับ
นี่ ตรงนี้ บางตัวจะชัดนี่นี่นี่ชัดเจนเลยนี่
แล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวไหน นะ
นี่ชัดเจน
โอ้ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ชัดเจนเลย
นี่ขนาดไม่เคยรู้นะนี่อยากรู้แล้วนะครับผมอ่าทีนี้อาหารที่ให้มันกินไม่ให้มันกินยังไง
อาหารของเขาโดยธรรมชาติหอยมันจะกินสัตว์กินพืช
กินพืช
ก็คือเนี่ยพวกอาหารเขาดอกจอกกุหลาบ
อ๋อโอเค
จอกแหนนะครับพวก
นี่คืออาหารของเขาใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ละอายุหอย อายุของหอย
อายุหอยครับ
ประเภทตัวนี้จะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
สี่ถึงห้าเดือน
ครับ สี่ถึงห้า เดือน
อ๋อ
ประมาณสามเดือนขึ้นไปถ้าเลี้ยงสมบูรณ์อาหารดีหอยเชอรี่จะออกไข่
โอเค
ครับเหมือนบ่อตัวนู้น
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูครับแต่ที่จริงยี่สิบกำลังเก็บไปฟักแล้ว
<laughs>
เนี่ยรอยรอยเพิ่งเก็บเมื่อกี้นะฮะ
โอ้นี่เก็บ
รอยไข่
อ๋อ
รอยที่เอาขึ้นมาฟัก นี่นี่คือ
โอเค
หอยสี่เดือนนี่หอยเดือนเดียว
หอยเดือนเดียวเล็กหน่อยนะครับผม
จะเล็กหน่อยแต่บางครั้งมันก็ใหญ่นะเนี่ยส่วนใหญ่นี่ก็ไซส์ของเขารุ่นเขา
อ๋อรุ่นรุ่นเขาเลยใช่ไหม
ใช่เป็นหอยรุ่นหนึ่งเดือนเนี่ย
อ๋อ เล็กกระติดเดียวครับเท่ากระเจ้าเลยเนาะ
ใช่
กระเจ้ากระเจ้าแบบตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกกระถางหนึ่งแล้วกันที่บอกว่าไข่เดี๋ยวเราจะพามาดูไข่ครับส่วนไข่ไข่เจ้าของเจ้าของอ่างนี้ดูได้นะ โอ้นี่ครับขับไข่โอ้ย
นี่
อันนี้พี่บอลถามจริงเนี่ยไอไอเนี่ยมันประมาณ
กี่หมื่นตัวไอ้กี่หมื่นฟอง
ประมาณกี่เออกี่มันทำไมมันใหญ่เยอะแท้
ในเนี่ยเขาจะบอกว่าอยู่ประมาณน่าจะอยู่ถึง ประมาณพันสามพันฟองถึงหมื่นฟอง
อ๋อ
แต่อัตราการรอด น่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยฟอง
อ๋อก็คือ
คือห้าร้อยตัว
ก็คือประมาณ อ่าหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่อัตราการรอด
โอ้โหตัวนี้น่าจะถึงไม่มันยาวเทน
บางครั้งปัก
อันนี้
นี่ อันนี้คือ
อันนี้อ่างพันธุ์เดียวกันไหม
สายพันธุ์เดียวกัน
สายพันธุ์เดียวกัน
แต่เราเพียงไม่ไม่ให้แออัด
อ๋อโอเค
ตอนนี้ก็ รอต้นนี้
อ๋อ
ให้ตายก่อนจะได้ขยาย
โอเค อาจะขยายอีกนะครับอันนี้กำลังเริ่มต้นนะครับผมจะบอกว่าเห็นติดตาม Facebook พี่แกนานแล้วก็เลยวันนี้จะนำมาเป็นวิทยาทานหรือวิทยากรให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ดูกัน
นะ
นะครับทีนี้ไอ้น้ำที่แสนเนี่ยทำไมต้องใส่อันนี้ด้วยอ่ะ
เอ่อโดยปกติน้ำหอย นะครับจะอยู่น้ำนิ่งก็ได้แต่บางครั้งเราสังเกตว่าพฤติกรรมหอย
ใช่
จะชอบน้ำที่ไหล
อ๋อ
เราเลยทำเป็นระบบน้ำวนหาปั๊มน้อยๆเข้ามานะครับ
อันนี้ปั๊มขนาดเท่าไหร่ครับนี่กี่โวลต์กี่วัตต์กี่แอมป์
น่าจะ อันเล็กอะไม่รู้ว่ามันกี่โวลต์มันไม่ได้บอกระบุไว้แต่เห็น
อ๋อ มันใช้ไฟกี่แอมป์เนี่ยสองร้อยห้าสิบอ่ะ
สองสองร้อยยี่สิบของบ้านไฟไฟบ้าน
อ๋อสองร้อยยี่สิบเนาะ โอเค
มันใช้ตัวนี้
โอเค แล้วระบบไฟเนี่ยผมเห็นแวบๆนี่ใช้เป็นระบบอะไรเอ่ย
ตัวนี้ ปกติมันก็เป็นกึ่งโซลาร์เซลล์
กึ่งโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
กลางวันใช้โซลาร์เซลล์กลางคืนไป
เสียบไฟเอา
เอ้ยกลางเออกลางวันไปโซลาร์เซลล์กลางคืนไปเสียบไฟ
อ๋อเอาแล้วใช้ตลอดเลยไม่ได้เลย
แบตไม่พอเพราะว่าเราของเราไม่ได้คำนวณถึงให้ตรงเป๊ะขนาดนั้น
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะมามาดูครับนี่แผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้ครับใช่ไหม ก็เดินสายมาในแผงโซลาร์เซลล์ของเรา
ดอล
นี่ครับผมโอ้นี่ครับนี่แผงโซลาร์เซลล์นะครับสิบวัตต์
โอ้ สิบวัตต์ แค่สิบวัตต์
นะครับผมนี่
ปกติอยากได้ร้อยวัตต์แต่ไม่มีเงิน
<laughs> ติดที่เงินนี่แหละครับผมอันนี้คือนะครับผมชุด
ใช่
ระบบไฟนะครับผมสิบสองโวลต์นะครับผมแต่แปลงเป็นกระแสสลับ
แล้วตัวนี้ ใช่
โอ้นี่ชุดชุดของเขาที่จะแปลงไฟเป็นสองร้อยยี่สิบใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้
ก็มีไดชาร์จมีแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์
อ๋อแล้วแล้วแล้วอินเวอร์เตอร์ในเวลาเวลาทำงานสมมติว่าแสงหมดปุ๊บมันใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงได้ลองยังว่ามันใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมง
เมื่อคืน test ดูน่าจะประมาณจากสี่จากห้าโมงเย็นถึงประมาณสามทุ่ม
ก็คือปิดปิด
ห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ถึงสามทุ่มก็ประมาณน่าจะอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงอะเต็มที่
สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะอ๋อ
สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
อย่างนี้ต้องใช้แบตใหญ่กว่าเดิม
คำนวณต้อง กะว่าเดี๋ยวจะลงลง แบต ลิเธียม
อ๋ออุ้ย
แบตลิเธียมก็
อ๋อดีหน่อยเป็นที่ดีกำลังมาแรง
เป็นแบต ตัวนี้มาแรงแต่ราคาสูงมาก
กำลังมากำลังมาแบตใช่นะครับผมโอเค
สิบสองโวลต์ก็ราคาเกือบครึ่งหมื่น
โอ้ใช่ครับผมโอเคครับแม่บอปูนวันนี้พามาดูทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเริ่มต้นเลี้ยงหอยที่จริงได้ข่าวว่าเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหม
เลี้ยงปลาอยู่ที่สวน
เออเลี้ยงปลานะครับแต่ผมไม่ได้ไปนะครับวันนี้เลยพามาดูการเลี้ยงหอยหอยเชอรี่นะครับงบน้อยๆกำลังเพาะพันธุ์เอาง่ายๆซะเนาะเดี๋ยวพี่เขาขยายกิจการเมื่อไหร่เราจะมาแอบดูแอบชมกันอีกนะครับผม
เริ่มต้น เลี้ยงเบื้องต้นแล้วกัน มีอยู่กะว่าจะขยายอยู่สิบสิบท่อ
ว้าวแจ๋วพี่น้องเฮา
แต่ตอนนี้มันติดอยู่อย่างเดียว
ติดที่เงิน
น้ำท่วม
อ๋อนึกว่าติดที่เงิน
น้ำท่วมบ่อครับไอ้น้ำท่วมที่
อ๋อโอเคครับ
เลยลงไม่ได้
โอเคนะครับวันนี้
แต่เงิน เงินมีมาแล้วตอนนี้
เงินเก็บไหนแล้วครับมัวแต่ไปลงขวดหมดครับพุงออกแล้วครับผมตอนนี้ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณไปยังอาจารย์ป้อมมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับรวมถึงการดูหอยตัวผู้ตัวเมียผมก็ยังไม่เคยรู้เรื่องหรอกไอ้หอยหอยนี่รู้แต่อย่างเดียวแหละหอยไอ้นั่นน่ะ
ครับ เอ่อแต่ หอยจุบ
หอยจุบนะครับผมกระเจ้าอืม
หอยจุบ เออหอยจุบหรือหอยกระเจ้าหรือหอยขม
อืม นั่นแหละครับผมอร่อยมาก
ตัวนั้นเป็นหอยที่หนึ่งตัว มีสองเพศในตัวเดียวกัน
อ๋อจริงอ่ะ
แล้วเวลามันท้องมันจะเอาลูกไว้ในท้อง
อืม
พอมันจะคลอดมันคลายลูกออกมา
อ่า
ประมาณหนึ่งเดือน หอยจะเริ่มไข่ เริ่มท้องเขาก็จะเริ่มตั้งท้องตัวลูกอ่อนเวลาเรากินหอยจุบจะสังเกตว่า
อืม
มันจะมีลูกอยู่ข้างในท้อง
ใช่ใช่
นั่นคือเขา หอยนั้นมันจะเป็นหนึ่งตัวแต่สองเพศอยู่ในเพศเดียวกันผสมพันธุ์กันเอง
อืมโอ โอเค
ผสมพันธุ์กันในตัวเองยกเว้นหอยพวกนี้หอยโข่ง
อ๋อ หอยโข่ง
ต้องอาศัยซึ่งกันและกันเหมือนมนุษย์
มนุษย์เหมือนมนุษย์เลย
เหมือนมนุษย์
อืมต้องมีไตรมีโปรกระจาเนโตกระจาเนโม
กลางคืน กลางคืนเนี่ยเราจะเห็นเขาเกาะคอเคลียร์กัน
อ๋อ
นะครับ
โอเคครับแม่วปนวันนี้ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆในการดูเพชรของหอยเชอรี่ผมวันนี้นี่ปลื้มใจจริงๆนะครับวันนี้พี่ก็สอนนะครับโอเคครับบ้าง
ครับ
วันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
ครับ